เรื่องราวของสาววัย 37 ปี ที่เธอนั้นเคยเป็นสาวฮอตประจำโรงเรียนมาก่อน โดยเธอเนี่ยได้ตัดสินใจเดินทางกลับบ้านเกิด เพื่อทวงอดีตที่เคยรุ่งโรจน์ของเธอ และในการกลับมาครั้งนี้ เธอต้องมาจุดถ่านไฟเก่าสมัยเรียนให้ปะทุอีกครั้ง ถึงแม้ว่าแฟนเก่าของเธอเนี่ยจะแต่งงานมีลูกไปแล้วก็ตาม และเธอเนี่ยต้องเผชิญหน้ากับความเป็นจริงอันสาหัสสากรรจ์กับการเปลี่ยนแปลงมากมายที่เกิดขึ้น ในภาพยนตร์เรื่อง Young Adult นางสาวตัวแสบแอบตีท้ายครัว แรกเรื่องมาเนี่ยเราจะได้เจอกับเมวิสสาววัย 37 ปี ที่สภาพของเธอนั้นดูโทรมๆปล่อยเนื้อปล่อยตัวแบบสุดๆ และเธอเนี่ยมักจะแก้แฮงก์ด้วยการกระดกโค้กขวดใหญ่ๆทุกวัน แถมเลี้ยงหมาแบบปล่อยปละละเลยสุดๆ โดยอาชีพของเธอเนี่ยก็เป็นนักเขียนนิยายนั่นเองครับในตอนนั้นเนี่ยก็มีคนส่งอีเมลเข้ามาให้เธอ ที่เป็นรูปเด็กแรกเกิดคนหนึ่งพอเธอเนี่ยจะปริ้นรูปเด็กคนนี้ เครื่องปริ้นเนี่ยก็ดันมีปัญหาเฉยเลย เธอเลยจัดการบ้วนน้ำลายใส่หมึกมันซะเลย และเครื่องปริ้นเนี่ยก็ใช้ได้ปกติ นี่มันน้ำลายวิเศษชัดๆ จากนั้นเธอเนี่ยก็เอารูปของเด็กคนนี้มานั่งดูวนไปวนมา ก่อนที่เธอเนี่ยจะตัดสินใจมาปรึกษาเพื่อน เพราะเมวิสคิดว่าเมียของแฟนเก่าเธอเนี่ยส่งรูปมาเยาะเย้ยเธอนั่นเอง เพื่อนเลยบอกเมวิสว่าเธอเนี่ยคิดมากไปเองหรือเปล่าแต่เมวิสเนี่ยก็บ่นยาวเลยว่าบัดดี้แฟนเก่าของเธอเนี่ยห่วยแตกสุดๆ แถมยังได้แฟนอยู่บ้านนอกคอกนะ วันต่อมาเมวิสที่นั่งทำงานก็เอาแต่มองรูปเด็กคนนั้นไม่หยุด เธอที่หงุดหงิดเนี่ยเลยออกไปเดทกับแฟนข้างนอก แต่ชายคนนี้เนี่ยก็ยังไม่ถูกใจเธอเท่าไหร่ และพอเธอตื่นขึ้นมา เธอเนี่ยการไปดูรูปนั้นอีกแล้ว เท่านั้นแหละเมวิสเนี่ยเลยตัดสินใจเก็บข้าวเก็บของกลับบ้านเกิดของเธอ และเธอเนี่ยก็ได้เจอเทปอันเก่าที่บัดดี้เนี่ยเคยมอบให้เธอ ระหว่างเดินทาง เธอเนี่ยก็เอาเทปมาเปิดฟังซ้ำไปซ้ำมา พอมาถึงโรงแรม เธอเนี่ยก็เอาหมาแอบใส่กระเป๋าไว้ ขณะพนักงานเนี่ยจับได้ เธอเนี่ยก็ยังแถไปเรื่อย พนักงานที่รู้ทันเนี่ยเลยคิดเงินเธอเพิ่มมันซะเลย จากนั้นเมวิสเนี่ยก็ฝากข้อความเสียงถึงบัดดี้ว่าเธอเนี่ยมาทำธุระแถวนี้ เลยอยากเจอเขา ไม่นานเขาเนี่ยก็โทรกลับมาหาเธอจริงๆ เมวิสเนี่ยเลยรีบชวนเขาไปดื่มกับเธอ แต่บัดดี้เนี่ยก็ต้องเลี้ยงลูก เลยเลื่อนนัดเธอออกไปก่อนในระหว่างที่เมวิสเนี่ยดื่มอยู่คนเดียว ก็มีชายแปลกหน้าคนหนึ่งมองเธอไม่หยุด เธอที่รำคาญเนี่ยเลยถามเขาว่ามองอะไรนักหนา เขาเลยบอกว่าเขาเนี่ยชื่อว่าแม็กและเคยเรียนที่เดียวกับเธอมาก่อน แถมเขาเนี่ยยังชมว่าสมัยเรียนเธอเนี่ยฮอตสุดๆ พอเมวิสเนี่ยมองไปที่ไม้เท้าของแม็ก เธอเนี่ยก็จำเขาได้ว่าเขาเนี่ยเคยโดนแกล้งจนหยุดเรียนไปตั้ง 6 เดือน แม็กที่พยายามจะลืมอดีตเนี่ยก็น่าเสียไปหน่อยๆครับก่อนจะบอกว่าเขาเนี่ยไม่ได้เป็นเกย์ตามที่โดนล้อเลยสักนิด และเมวิสเนี่ยก็บอกแม็กว่าที่เธอเนี่ยมาที่นี่ก็เพื่อจะทวงบัดดี้คืน แม็กเลยรีบบอกว่าตอนนี้บัดดี้เนี่ยแต่งงานมีลูกไปแล้ว เธอเนี่ยเลยบอกว่าเธอไม่แคร์ปล่อยให้เมียเขาเนี่ยเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวไปเลยสิ แม็กเนี่ยเลยตะโกนบอกก่อนจะไปว่าสิ่งที่เธอคิดเนี่ยมันแย่มาก เช้าวันต่อมาเมวิสเนี่ยก็ตื่นขึ้นมากระดกขวดโค้กขวดโตเหมือนเดิมและต่อโดยการมาเสริมสวยเพื่อเตรียมออกไปเจอแฟนเก่าเย็นนี้พอมาถึงร้านอาหารเมวิสเนี่ยก็รีบมองหาบัดดี้ทันทีพอทั้งสองเนี่ยได้เจอกันเธอเนี่ยก็รีบกอดทักทายเขาบัดดี้เนี่ยก็เล่าให้เธอฟังว่าเขาเนี่ยไม่ได้มาดื่มตั้งแต่มีลูกแล้วเธอเนี่ยก็ทำเป็นเนียนเปลี่ยนเรื่องไม่อยากได้ยินเรื่องลูกของเขาพอบัดดี้ลุกไปเมวิสเนี่ยก็มองเขาปราณจะกลืนกินแต่ในตอนนั้นแม็กเนี่ยก็เข้ามายืนบังเธอเอาไว้และรีบบอกว่าเขาเนี่ยทำงานอยู่ที่นี่ก่อนเขาเนี่ยจะชมลูกสาวบัดดี้ต่อหน้าเมวิสเธอเนี่ยเลยมองตาขวางใส่เขาบัดดี้เนี่ยเลยชวนแม็กไปนั่งดื่มด้วยกัน3คนแม็กเนี่ยก็ยึกยักว่าจะนั่งเป็นก้างขวางคอดีไหมเมวิสเนี่ยก็ไม่พอใจเลยทำหน้าไล่ให้เขาเนี่ยไปให้พ้นพอทั้งคู่เนี่ยอยู่กัน2ต่อ2บัดดี้เนี่ยก็ถามเรื่องสามีของเธอเมวิสเนี่ยเลยบอกว่าเธอกับแฟนเนี่ยเลิกกันไปตั้งนานแล้วบัดดี้เนี่ยเลยพูดขึ้นมาว่าแฟนเธอเนี่ยพลาดของดีซะแล้วก่อนบัดดี้จะกลับเขาเนี่ยก็ได้ชวนเธอไปดูเมียเขาเล่นดนตรีพรุ่งนี้แถมเขาเนี่ยยังชมเธอที่ยังสวยเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนเลยพอได้ยินอย่างนั้นเธอเนี่ยก็รีบเอาหน้าเข้าไปใกล้ๆเขาเลยและบัดดี้เนี่ยก็พูดขึ้นมาว่าเราสองคนเนี่ยเหมือนจะต่อกันติดเลย ต่อมาเมวิสเนี่ยก็โทรหาแม็กเพื่อจะนัดเจอเขาเมื่อเมวิสมาถึงเธอเนี่ยก็ได้เจอกับน้องสาวของแม็กซึ่งน้องสาวของแม็กเนี่ยก็เคยเป็น FC ของเมวิสสมัยเรียนนั่นเองเมวิสเนี่ยก็ทำหน้านิ่งๆใส่เธอจนน้องสาวแม็กเนี่ยก็งงส่วนแม็กในตอนนี้เนี่ยเขาก็ได้ผสมสูตรเหล้าของตัวเองอยู่และเขาเนี่ยก็ได้ให้เมวิสลองชิมสูตรที่เขาคิดขึ้นมาเมวิสเนี่ยก็ซดหมดแก้วอย่างรวดเร็วไม่รู้ว่าคอแห้งมาจากไหนจนแม็กเนี่ยต้องบอกให้เธอจิบเบาๆเดี๋ยวหัวเนี่ยจะทิ่มซะก่อนและเมวิสเนี่ยก็บอกว่าบัดดี้เนี่ยต้องเบื่อเมียของเขาแล้วแน่ๆก่อนเธอเนี่ยจะกระเฮี้ยนกระหือรือแอบบุกไปดูบัดดี้ที่บ้านอย่างกับคนโรคจิตซะอย่างนั้น เช้าวันต่อมาเมวิสเนี่ยก็มาซื้อชุดเพื่อจะไปเจอบัดดี้กับเมียวันนี้พนักงานเนี่ยเลยเข้ามาถามว่าเธอเนี่ยอยากได้เสื้อผ้าประมาณไหนเธอเลยบอกว่ามีชุดที่ทำให้แฟนเก่าเธอเนี่ยเลิกกับเมียบ้างไหมแบบว่าหมกมุ่นจริงๆพนักงานที่ได้ยินเนี่ยก็งงเลยสิครับถึงกับขอเลิกงานกลับบ้านทันที จากนั้นเมวิสเนี่ยก็มาที่ร้านขายหนังสือและถามหาหนังสือที่เธอเขียนขึ้นมาพนักงานร้านหนังสือเนี่ยเลยบอกว่ามันเนี่ยถูกวางแยกอยู่ที่อื่นเพราะขายไม่ออกเลยเมวิสเนี่ยเลยเซ็นชื่อตัวเองลงในหนังสือเพื่อจะเอาไปฝากหลานของบัดดี้และเธอเนี่ยก็ถามพนักงานว่าให้เธอเนี่ยเซ็นหนังสือให้ไหมเพื่อว่าจะขายดีขึ้นพนักงานเนี่ยเลยบอกว่าถ้าเซ็นเนี่ยโรงพิมพ์จะไม่รับคืนเอานะสิเมวิสที่ได้ฟังเนี่ยก็โมโหครับและพยายามจะเซ็นหนังสือของตัวเองให้ได้จนพนักงานเนี่ยต้องไล่เธอออกไป ตัดมาที่บ้านของบัดดี้เมวิสเนี่ยก็มาตามที่เขานัดเธอเนี่ยก็ได้ยื่นหนังสือที่เธอเซ็นให้กับบัดดี้ไปแถมยังบอกว่าเธอเนี่ยเขียนถึงเขาในนิยายเรื่องนี้ด้วยไม่นานเบสเมียของบัดดี้เนี่ยก็ออกมาทักทายเมวิสส่วนเมวิสเนี่ยก็ปั้นหน้าปั้นตาทำตัวเป็นมิตรที่ดีกับเธอพอเบสบอกว่าลูกของเธอเนี่ยหน้าตาเหมือนบัดดี้เมวิสเนี่ยก็รีบสวนทันควันว่าไม่เห็นจะเหมือนตรงไหนเลยเมวิสเห็นบัดดี้กับเมียเนี่ยรักกันดีเธอเนี่ยก็เริ่มแผนการป่วนเล่าเรื่องสมัยที่เธอกับบัดดี้เนี่ยเคยทำด้วยกันและบอกว่าตอนนี้เธอเนี่ยยังเก็บกางเกงในเขาไว้อยู่เลยแต่ว่าเบสเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกอะไร บอกว่าเธอเนี่ยก็ทำเหมือนกันมันเลยทำให้เธอเนี่ยเริ่มของขึ้นกันไปใหญ่เลย ในคืนนั้นชมรมคุณแม่เนี่ยก็เตรียมแสดงคอนเสิร์ตด้วยกันหนึ่งในนักดนตรีเนี่ยก็เมาเมวิสกันในแซดส่วนเมวิสเนี่ยก็เอาแต่ตอบัดดี้แถมยังแขวะเมียเขาอีกก่อนที่ดนตรีเนี่ยจะขึ้นนักร้องเนี่ยก็บอกว่าเพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงที่บัดดี้มอบให้กับเบธแต่ว่ามันก็คือเพลงที่บัดดี้เนี่ยเคยส่งให้กับเมวิสเหมือนกันในตอนนั้นสายตาของบัดดี้กับเมียเนี่ยก็หวานหยดย้อยสุดๆต่างกับเมวิสที่น่าเสียทรงตัวแทบไม่อยู่เลยสิครับและแม็กเนี่ยก็มองมาที่เมวิสด้วยความสงสารเธอแต่ว่าเธอเนี่ยจะยอมซะที่ไหนเธอเนี่ยก็บอกบัดดี้ว่าวันที่เธอเนี่ยเป่าปีเขาเป็นครั้งแรกเขาเนี่ยก็เปิดเพลงนี้ให้เธอฟังเหมือนกันบัดดี้ที่ฟังเธอเล่าเนี่ยก็หัวเราะออกมากับอดีตของทั้งคู่มันเลยทำให้เมวิสเนี่ยยิ่งโมโหคูณ2เข้าไปอีกหลังจบงานพวกแม่บ้านเนี่ยก็มาทักเมวิสว่าทำไมเธอเนี่ยถึงมาที่นี่แต่เธอเนี่ยก็ทักกลับอย่างแรงว่าพวกเธอเนี่ยเป็นแม่ม่ายลูกติดส่วนเบธเธอเนี่ยก็ขอสามีไปดื่มกับเพื่อนๆต่อเมวิสเนี่ยเลยเสนอตัวอาสาไปส่งบัดดี้ที่บ้านแต่ว่าเบธเนี่ยก็ดูไม่หึงแฟนเก่าเลยสักนิดยอมให้เขาเนี่ยไปกับแฟนเก่าดื้อๆเลยพอเมวิสเนี่ยมาถึงบ้านของบัดดี้เธอเนี่ยก็พยายามยั่วยวนเขาบัดดี้ที่เมาหนักเนี่ยก็เคลิ้มตามไปเรียบร้อยเลยแต่ในตอนนั้นพี่เลี้ยงเนี่ยก็ออกมาขัดจังหวะไว้ก่อนเมวิสที่ทั้งโมโหทั้งเมาเธอเนี่ยก็ขับรถชนไปหนึ่งดอก เช้าวันต่อมาเธอเนี่ยก็งงว่าตัวเองเนี่ยไปขับรถชนมาตอนไหนจากนั้นเธอเนี่ยก็มานั่งเขียนนิยายที่ร้านอาหารและบัดดี้เนี่ยก็โทรหาเธอถามกับเธอว่าจะกลับวันไหนเธอเลยพูดตรงๆว่าเธอเนี่ยอยู่ที่นี่เพื่อเขาโดยเฉพาะเลยบัดดี้เนี่ยเลยชวนเธอมางานเลี้ยงตั้งชื่อลูกสาวของเขาในวันเสาร์นี้เธอเนี่ยก็ตอบตกลงกับเขาไปในตอนนั้นแม่ของเมวิสเนี่ยก็บังเอิญเจอเธออยู่ข้างทางแม่เลยถามว่ากลับบ้านมาเนี่ยทำไมไม่ไปหาพ่อแม่บ้างแม่เนี่ยเลยพาเธอมาที่บ้านและเมวิสเนี่ยก็ได้เห็นว่าของลูกชิ้นของเธอเนี่ยยังวางอยู่เหมือนเดิมเลยจนเธอเนี่ยได้เห็นรูปงานแต่งของเธอที่ติดไว้บนฝาผนังเธอเนี่ยเลยบ่นพ่อกับแม่ว่าให้เอารูปนั้นไปทิ้งซะแต่พ่อแม่เนี่ยก็ดันพูดว่าอดีตสามีเก่าของลูกเนี่ยเป็นคนดีจะตายเธอเลยพูดเรื่องบัดดี้ขึ้นมาว่าเธอกับเขาเนี่ยมีความสุขกันแค่ไหนและบัดดี้เนี่ยก็ยังเคยบอกว่าจะสร้างครอบครัวกับเธอพ่อกับแม่ที่ได้ฟังเนี่ยก็นิ่งไปเลยเหมือนจะรู้ว่าลูกเนี่ยคิดอะไรอยู่กันแน่ ต่อมาเมวิสเนี่ยก็ได้มาหาแม็กที่บ้านทั้งคู่เนี่ยเลยพากันมาดื่มที่ป่าหลังโรงเรียนแม็กเนี่ยก็เตือนสติเธอว่าบัดดี้เนี่ยรักครอบครัวของเขามากเธอเนี่ยก็ปากร้ายต่อว่าแม็กที่เป็นได้แค่ขาเป๋แม็กเนี่ยเลยบอกว่ามันเป็นเรื่องสนุกสำหรับเธอแต่ว่าเจ็บปวดสำหรับเขาทั้งคู่เนี่ยก็เริ่มเถียงกันที่เมวิสน่ะเอาแต่จะแย่งบัดดี้ให้ได้ ตัดมาในวันเสาร์รอบนี้เนี่ยเมวิสก็จัดหนักจัดเต็มสวยยันหัวจดเท้าเมื่อเธอมาถึงที่งานก็ได้เห็นว่าบัดดี้เนี่ยไม่ได้ชวนแค่เธอนี่เหมือนชวนกันมาทั้งหมู่บ้านมากกว่าและเธอเนี่ยก็เดินไปทักทายแม่ของบัดดี้แต่แม่เนี่ยก็ดูงงๆว่าเธอเนี่ยมาที่นี่ได้ไงพอเธอได้เจอบัดดี้เธอเนี่ยก็ขอคุยกับเขาเป็นการส่วนตัวบัดดี้เนี่ยเลยชวนเธอไปคุยข้างบนเพียงลำพังพวกชาวบ้านตรงนั้นเนี่ยก็ได้แค่ยืนมองตามทั้งคู่ขึ้นไป และเมวิสเนี่ยก็เริ่มเปิดประเด็นว่าเขาเนี่ยทำให้เธอรู้สึกดี และเธอเนี่ยก็ยังถามว่าเขาเนี่ยก็รู้สึกดีเหมือนเธอใช่ไหม พอเธอเนี่ยจะโน้มตัวไปจูบเขาบัดดี้เนี่ยก็รีบผลักหน้าเขาออกมาทันที แต่เธอเนี่ยยังมั่นใจสุดๆ บอกว่าเขาเนี่ยไม่ต้องเสแสร้งทำเป็นรักครอบครัวก็ได้ และบอกให้เขาเนี่ยย้ายไปอยู่ในเมืองกับเธอเลยสิ บัดดี้ที่ได้ยินอย่างนั้นเนี่ยเลยบอกว่าเธอเนี่ยเคยเป็นคนที่ดีกว่านี้ และก่อนที่บัดดี้จะเดินไป เขาเนี่ยก็ไล่ให้เธอกลับไปได้แล้ว แต่พอได้ยินอย่างนั้นเนี่ยเมวิสก็ยังไม่ยอมกลับ รีบไปหาเหล้ามาย้อมใจทันที เบธที่เห็นเมวิสเซ็งๆเนี่ยเลยเข้ามาทักเธอ เธอเลยบอกเบธว่าเธอเนี่ยแค่อยากดื่มเหล้าเฉยๆ และพอเบธเนี่ยจะเอาเหล้าให้ก็พลาดชนกันจนเหล้าหกใส่เมวิสเต็มๆ เท่านั้นแหละเมวิสเนี่ยก็ด่ากราดเจ้าของงานซะหยาบคายเลย แถมยังตะโกนบอกว่าเธอกับบัดดี้เนี่ยเคยเป็นของกันและกันมาก่อน ชาวบ้านตรงนั้นเนี่ยก็พากันเอือมเธอทุกคน แม่ของเธอที่มางานนี้ด้วยเนี่ยก็พยายามห้ามลูกไว้ แต่ว่าเธอเนี่ยก็ไม่ฟังใครเลย และยังเล่าต่อว่าเธอเนี่ยเคยท้องกับบัดดี้ แต่ก็ต้องเสียลูกไปเพราะเธอแท้งนั่นเอง ส่วนบัดดี้ที่ไม่รู้อะไรเนี่ยก็เปิดประตูเอากลองมาเซอร์ไพรส์เมียเฉยเลย จากนั้นเมวิสเนี่ยก็ถามบัดดี้ว่าชวนเธอมาที่นี่ทำไม เขาเลยบอกว่าเบสเนี่ยเป็นคนสั่งให้ชวนเธอมา เพราะทุกคนน่ะไม่อยากให้เธอต้องรู้สึกโดดเดี่ยวต่างหาก เมวิสที่ได้ยินเนี่ยก็หัวเราะออกมา และหาว่าเขาเนี่ยโกหก เบสเลยบอกว่าเธอเนี่ยให้บัดดี้ชวนเมวิสมาที่นี่จริงๆ และก่อนที่เธอจะไป เธอเนี่ยก็ตะโกนด่าคนเมืองนี้เฉยเลย ต่อมาเธอเนี่ยก็มาหาแม็กที่บ้าน สภาพเธอเนี่ยก็ดูไม่ได้เลยครับ และเธอเนี่ยก็ร้องไห้ และบอกว่าไม่มีใครเนี่ยรักเธอเลย แม็กเนี่ยเลยสารภาพว่าคนอย่างเขาเนี่ยก็เกิดมาเพื่อรักคนอย่างเธอ เมวิสที่เมามากเนี่ยก็ถอดเสื้อผ้าของเธอออกทุกชิ้นเลยครับ แถมเธอเนี่ยยังบอกว่าเธอเนี่ยอยากได้เสื้อของแม็ก พอแม็กเนี่ยถอดเสื้อให้ เธอเนี่ยก็ขอให้เขากอดเธอ และทั้งสองเนี่ยก็ไปจบกันที่เตียงซะงั้น หลังจากเสร็จกิจแม็กเนี่ยก็ถามเธอว่าทำไมต้องเป็นบัดดี้ด้วย เธอเลยบอกว่าเขาเนี่ยเจอเธอในวันที่เธอรุ่งที่สุด แม็กเนี่ยเลยเล่าเรื่องของเธอซะละเอียดเลย ว่าเขาเนี่ยเจอเธอทุกวัน โดยที่เธอเนี่ยไม่เคยชายตามองมาที่เขาเลย จากนั้นเมวิสเนี่ยก็ลุกขึ้นมาดื่มกาแฟ จนเจอกับน้องสาวของแม็ก เธอเนี่ยเลยถามน้องของแม็กว่าเมียของบัดดี้เนี่ยเป็นคนยังไง น้องของแม็กเนี่ยเลยบอกว่าเมวิสน่ะสวยกว่าเบสแยะเลย และเธอเนี่ยก็ร้องไห้ ก่อนจะบอกว่าเธอเนี่ยไม่เคยมีความสุขเลย น้องสาวของแม็กเนี่ยก็ปลอบใจ ว่าคนในเมืองนี้เนี่ยก็อยากมีชีวิตแบบเธอทั้งนั้น เพราะว่าเธอเนี่ยได้เป็นนักเขียน แถมยังได้ไปใช้ชีวิตอยู่ในเมือง เมวิสได้ยินอย่างนั้นเนี่ยเลยบอกว่าเธอเนี่ยต้องกลับไปใช้ชีวิตของเธอแล้ว จากนั้นเธอเนี่ยก็มาขอโทษหมาของเธอ ที่เธอเนี่ยละเลยมันไป ก่อนจะเก็บข้าวของเตรียมตัวกลับเข้าเมือง หลายวันต่อมาเมวิสเนี่ยก็เริ่มกลับไปเขียนนิยายอีกครั้ง ถึงแม้ว่าเธอเนี่ยจะปล่อยเนื้อปล่อยตัวเหมือนเดิม แต่ว่าเธอเนี่ยก็เข้าใจแล้วว่าชีวิตของเธอเนี่ยมันต้องเดินหน้าต่อไป และภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ได้จบลงครับ ก็ได้จบกันไปอีกเรื่องนะครับกับหนังที่ผมได้นำมาสปอยในวันนี้ และภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยก็ทำคะแนนจาก IMDb ไป 5.4 ดาวด้วยกัน และหากว่าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่เรื่องต่อไป สวัสดีครับ